สวัสดีค่ะ เด็กๆป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เปลี่ยนมาอยู่กับคุณครูเปิ้ลมั่งแล้วนะ คุณครูเสาวนีย์อารีรักษ์นะคะ และเราก็จะขึ้นหน่วยที่เท่าไหร่นะเด็กๆ ขึ้นหน่วยที่เท่าไหร่นะคะ หน่วยที่สองเรื่องของสัตว์และพืชรอบตัวเรา แต่ว่าวันนี้เด็กๆ โอ้โห ดูสิคุณครูเปิ้ลน่ะเป็นอะไรเลย เป็นกระต่ายน้อยใช่ไหมคะ ทำไมอะไรเนาะตรงไหนของครูอวัยวะอะไรที่มันขยับได้ เด็กๆดูสิลูก โอ้โห ขยับใหญ่เลยนะคะ เด็กๆ ตอนนี้ครูเปิ้ลไม่ได้เป็นกระต่ายแล้วนะ ครูเปิ้ลเป็นอะไร เป็นหมี นะคะ หอหีบมอม้าสระอีนะคะ เป็นหมี เด็กๆดูซิ ครูเปิ้ลมีภาพตัวอย่างของสัตว์ให้เด็กๆดูสี่ภาพนะคะ ภาพแรกเรียกว่าอะไรคะ ปลา แต่ว่า อืม แต่ว่าทำไมปลาของครูเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดปกติด้วยนะ เด็กๆ มีอะไรนะ มันมีอะไรด้วยล่ะที่เด็กๆ ที่มัน ที่มันแปลกประหลาดกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้เรียกว่าปลาวิเศษไหม ปลาเทวดาแน่ๆเลย ใช่ไหมลูก อ่า ไม่รู้ค่ะ ทีนี้เด็กๆลองดูสิว่า ปลาเนี่ยมีหางไหมคะ มีหางไหมอ่ะหางอยู่ตรงนี้นะลูกนะ หางอยู่ตรงนี้นะคะ หางปลาสีเขียวๆนะคะ ส่วนสีฟ้าๆเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ฟ้าๆเรียกว่าครีบนะคะ ตรงนี้เรียกว่าครีบเนาะ แล้วก็แต่ว่า มันมีอะไรที่ แตกต่างกัน แตกต่างจากที่เด็กๆเคยเจอในปลาจริงๆอะค่ะ มีอะไรคะ มันมีครีบ มันมีปีกใช่ไหม เอ๊ะ แล้วจริงๆปลาของเด็กๆเนี่ยมันมีปีกไหมอะคะ นั่นน่ะสิ แล้วถ้าปลามันมีปีกเนี่ยแสดงมันต้อง มันต้องบินในน้ำใช่ไหมคะ เออ นั่นน่ะสิเนาะ ครูเปิ้ลก็สงสัยเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่สำรวจความรู้เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนในบทเนี้ยทั้งหมดนะคะว่า อวัยวะของสัตว์แต่ละส่วนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ มาดูภาพที่สองกันค่ะเด็กๆ ภาพที่สองเด็กๆ อะไรเอ่ย หมู หมูมีอะไรด้วยอ่ะ หมูมี มีปีก โอ้โห มีทั้งปีกด้วยแล้วมีอะไรอีกหมูมีอะไรอีก หมูมีอะไรคะเนี่ย หมูมีขา มีขา เอ๊ะถ้ามันมีปีกแล้วมันจำเป็นต้องมีขาอีกไหมอ่ะ หรือจริงๆแล้วเด็กๆเคยเห็นหมูไหมคะ แล้วหมูจริงๆเนี่ยที่เด็กๆเคยเห็นเนี่ย มันต่างจากหมู หมูวิเศษของครูเปิ้ลไหม เออนั่นน่ะสิครูเปิ้ล ครูเปิ้ล ไม่รู้จักอ่ะเด็กๆเด็กๆลองดูซิว่าหมูของเด็กๆกับหมูของครูเนี่ยมันเหมือนกันไหมคะเนาะหรือมันมีแค่ขาแต่ไม่มีปีกเอ๊ะหรือมันมีปีกแต่มันไม่มีขา นั่นน่ะสิเนาะอ่ะมาดูภาพที่สามเราเก็บต่อมเอ๊ะไว้ก่อนนะ นะคะคุณครูพยายามทำให้หนูเกิด ความสงสัยเยอะๆเนาะเราเรียนวิทยาศาสตร์เราต้องรู้จัก กระตุกต่อมเอ๊ะกันว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะมาดูภาพที่สาม ภาพที่สามของเด็กๆคืออะไรคะคือตัวอะไรลูก กบอบอบ ใช่ไหมคะ แต่ว่ากบของ คุณครู มีอะไรอีกแล้วมีอะไรอีกแล้วมีขาแล้วมี มี มีนอมีนอรู้จักนอไหมคะเหมือนนอแรดอะค่ะนอ และจริงๆกบของเด็กๆที่เด็กๆเคยเห็นเนี่ยเด็กๆว่ากบมันมีนอไหมลูกมันมีนอไหมหรือมันมีปีกหรือเปล่า เออสงสัยอะนะคะเด็กๆช่วยหาคำตอบให้ครูเปิ้ลทีนะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ นี่ไงคะ มันมีตาด้วยใช่ไหมมีตากี่ข้างสองข้างมีขาไหม มีขานะคะนั่นน่ะสิแล้วทำไมเจ้าต้องมีปีกอีกอะเนาะ เออสงสัยสงสัยนะคะมาดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอะไรเนี่ยลูกอะไรคะเนี่ย นกอินทรีนะคะ นกอินทรี มีขาไหม ไม่เห็นขาเลยเนาะแต่จริงๆเด็กๆว่ามีไหม มีใช่ไหมคะ อ่ะแล้วมันมีอะไรอยู่ด้วยลูกเนี่ยอะไรคะเนี่ยที่ครูเปิ้ลลากเส้นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ปีกถูกต้องเด็กๆเก่งมากนะคะเด็กๆปหนึ่งปีนี้เก่งมากเลยนะคะ มีปีกแล้วปีกของนกอินทรีเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอะคะ เอาไว้ทำอะไรอะลูก เออนั่นนะเนาะ เด็กๆช่วยหาคำตอบให้ครูเปิ้ลทีนะคะ เนาะคุณครูไม่ทราบเลยแล้วก็สี่ตัวเนี้ยนะคะปลา ปลาปลาบินหมูบินกบบินนะคะแล้วก็นกอินทรีบินนะ สี่ตัวเนี้ยเด็กๆว่า ภาพไหนที่น่าจะเป็นภาพที่ถูกที่สุด เป็นภาพที่แบบว่าในธรรมชาติจริงๆที่นักเรียนเคยเจอเนี่ย คือนักเรียนเคยเจอแบบนี้จริงๆนะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวไว้มาโรงเรียนแล้วบอกคุณครูนะคะว่าคุณครูคะ หนูเคยเจอภาพนี้ค่ะนะคะ มีการบ้านอีกแล้วใช่ไหมคะ แต่ครั้งเนี้ยเป็นการสำรวจความรู้ก่อนเรียน ซึ่งคุณครูจะไม่เฉลยนะคะ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่แบบฝึกหัดเนาะ แต่เป็นสำรวจความรู้ก่อนเรียนที่ว่าเด็กๆแต่ละคนนะคะ มี พื้นความรู้นะคะ หรือประสบการณ์เดิมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะทำกันบ้านในหน้าที่ สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า นะคะ หน้า สี่สิบแปด ข้อหนึ่งนะลูก ร่างกายสัตว์ในรูปมีส่วนใดหายไป และส่วนที่หายไปนั้นทำหน้าที่อะไรนะคะ เด็กๆก็ดูเนาะว่าวัวเนี่ยอะไรของวัวหายไปนะคะ ปลาอะไรของปลาที่หายไปนะคะ และทำหน้าที่อะไรนะคะ ส่วนที่หายไป นะคะ เด็กๆก็ระบายสีส่วนที่หายนะคะ แล้วก็เขียนหน้าที่ของส่วนที่หาย ส่วนหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ ชื่อส่วนต่างๆของพืช เด็กๆลองดูสิคะว่า ส่วนแรกก็คือดอกนะคะ ดอกผลและเมล็ด ใบ ลำต้นแล้วก็ราก มีหน้าที่อะไร อันหน้านี้เขาให้โยงเส้นนะคะ ในข้อสองใหญ่เนาะ ให้โยงเส้น เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจงานนะคะ เข้าไปตรวจการส่งงานของเด็กๆ ไปดูลายมือของเด็กๆด้วยนะคะ แต่เขาบอกกันว่าเด็กปหนึ่งปีนี้ลายมือสวยมากนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะต้องไปดูซะแล้วว่าจริงหรือเปล่า ทีนี้ก่อนที่เราจะจบวันนี้นะคะลูก คุณครูไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ หลังจากจบของครูแล้วเด็กๆไปเปิดคลิปที่สองนะคะ เรื่องของคุณครูพาพี่ลิปดากับพี่โพล่า มาด้วยนะคะ พี่ลิปดาเนี่ยจะวาด สัตว์อะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆดูเนาะ แล้วก็คุณแม่ของพี่โพล่าเนี่ยก็จะพาเด็กๆไปเที่ยว ตลาดนัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนักเรียนจบจากคลิปของครูเปิ้ลละ เด็กๆอย่าเปิด อย่าลืมเปิดดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็ไปก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย